ต่อให้เปิดล็อกเกอร์ด้วยอย่าคิดว่าจะกลัว กลัว อืม
เปิดมาแล้ว
ใจ
พูดเลยปะ เสร็จเอ้ย
บอกให้เราทำหน้ามันมัน
เดี๋ยวเมื่อกี้กูต้องใช้ save เข้ามามึงเข้ามาได้ไง
พังประตูไง เมื่อกี้เปิดประตูไง
อีห่าน
ไปเร็วดิ
กูต้องวิ่งตามหาคีย์การ์ด
พูดแกเรื่องเนี้ยไอ้เหี้ยทำเหี้ยไม่ได้เตะต่อยไม่ได้พังประตูก็ไม่ได้ เก็บของข้างทางมาฟาดแม่งคืนไม่ได้
โอ้ ทำอะไรไม่ได้เลย
เปิดไปเลยอย่าไปกลัว
จะไป
วิ่ง
วิ่งไปไหน วิ่งไปไหน เอ้ยมันวิ่งกลับมาปะวะ
อ๋อ
ไปแล้วไปแล้ว วิ่งไป
แล้วเราไปไหนต่อ
ไปสับสวิตช์เครื่องแต่สวิตช์อยู่ที่ไหน
อ้าวไปห่าน
อ้าวอ๋อทางนี้มีแสง
ลงบันไดไปปะ
เฮ้ยตามรอยเลือด
เอ้าอย่าตามรอยเลือดแล้วกูจะตามทำไมเนี่ย
ไอ้ตัวเรา
ไปทำไมวะเนี่ย
อืมลั่นสุดยาวเขาดี
ดูทรงผมเราหน่อยดีกว่า
อ๋อ
หยิก
ดูดูน่าจะเป็นหยิกๆปะเฮ้ย ดูหยิกๆหน่อย
กลางเลย
หูกลาง หูกลางนั่นแกแล้ว
โอ้อ่ะปิด
หูกลางนั่นแกแล้วเชียว
เฮ้ยอย่า
เปิดไว้ก่อน
ทำไมอ่ะ
เปิดแล้ว เล่นมาถึงตรงนี้
เล่นมาถึงตรงนี้แล้ว
ก็เล่นต่อ
ต้องเล่นต่อไปครับผม ความจริงผมอยากบอกเลยว่าผมไม่อยากจะเงียบนะแต่ว่า <laughs> บรรยากาศพาเกมให้แบบว่า ต้องเงียบต้องเงียบ <laughs> กูเครียดอะไรเงี้ย
อ้าว
เสียงผมมันก็ไม่ใช่อะไรหรอกอะไร
หาย กดรีแบ
โอ้ แบตก็ไม่ค่อยจะมี
ของเก็บครับ
หาของเก็บเลย
แล้วเราจะให้คนอ่าไปถ่าย มารับช่วงต่อไป
เติ้ลเติ้ลมารับช่วงดิ
เต้นนั่นแหละครับแล้วเรียกกัน
ทำไมไม่เล่นเองวะ
เติ้ลมารับช่วงไปเลย อ่ะพี่ซีเอ้ย แชมป์ไป
ให้ถ่ายรับฟัง
ไม่ต้องไม่ต้องเป็นหูก็ได้
เติ้ลรับฟังหน่อย
ไปเดิน ปึ๊บอ่ะทำไม
เช ด
เฮ้ย
แล้วหนึ่งเออกูเจอละกด
อะไรอ้าว
อยากบอกครับทุกคนที่เป็นเพื่อนผมอะ
อ๋อ มันต้องให้ไป
ทุกคนที่รู้จักผมอะบอกมาเลย ไอ้โต้งไม่กล้าเล่นครับ
อีกทีนั่นนี่
<laughs> แม่งตุ๊ดนะผมไม่กล้าเล่น
เปิดประตูเเอาเปิดไว้ก่อน
โอเค
เปิดเพื่อ
เปิดเพื่อ
รับบรรยากาศ
รับบรรยากาศเปิดอากาศให้อากาศบริสุทธิ์ที่มันอยู่ใต้น้ำมันเหม็น
อืม
ไปเลยไปเลยไปเลยอะไรอะ
อะไร กด
กด
ป้อม
กดลงไป
ให้ไวให้ไวไอ้เติ้ลให้ไว
ไปไหน
ให้ไวเลย
ไปไหนอะ
กดดิกันกดสิเอ้ยทางนี้ดีคือล็อกเกอร์กูแอบก่อนเผื่อเจอหานั้นอีก
อ่านั่นอ๋อไอ้อ้วนเนี่ยเหรอ
มาได้ทุกเมื่อ
อืมไอห่าน เฮ้ยนี่เสียงอะไรเหมือนคนพังประตู
พังประตู
แล้วกูเปิดประตูทิ้งไหม
พังประตูพังดอ ทุบดอไม่ยั้ง
อิดดอ
ทุบดอไม่ยั้ง ทุบดอทุบประตู ทุบดอไม่ยั้ง
เฮ้ยเดี๋ยวมัน
อะไร
เอ้ยจะซูมได้ด้วย
ซูมได้ด้วยใช่
เฮ้ยเสียงไม้มันจะสัตว์
อะไรวะ
อ้าวไม้ไม้เฮ้ยเมื่อกี้มีไม้
กูขอโทษ
เด็กช่าง
อันนึงเฮ้ยใครวะเด็กช่าง
ออกไปเคลียร์เลย
ถ้าก็ไม่เกรงใจนะ
ไม่เกรงใจ
จะช่วยอินฟราเรดทำไม
เตินกาเบาวิ่งออกไปสวน
อุ้ยจะ อย่าละ
เอา
ไอ้เหี้ยเดี๋ยว
โอ้ย
อยากเห็นกูอีก
อย่า โอ้ย
เอาประตู
อยู่ทำไมไปเลย
ประตูประตู
เออ
ไม่เห็นกูนะไม่เห็นกู ไอ้เหี้ยเจ๊กอะ
ไม่เห็นทำไม
ไม่เห็นมันที่จริงดิ
ไม่มองไม่เห็น ไอเด็กห่างนี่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 
โอ้ยโอ้ย โอ้ย
นี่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 
ไอ้ประตูเดิน
นี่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 
ไม่รู้
วิ่งไปเดี๋ยว
ไม่รู้กูสักเสือเพ่นมา
เสือเพ่น
โอ้ปิดประตู
เสือเพ่นหลบหลบหลบ
เข้าเข้าล็อกเกอร์
กูรู้
หลบแล้วก็
กูรู้มึงไม่รู้หรอกกูอยู่ในล็อกเกอร์
ไปไปเลยไปไปปิดปิด
โอ้ย
โอ้
ปิดเปิด
ไอเด็กห่าน
ปิดเปิดปิดแล้วเปิดแล้ว
โอ้กดอ่ะปิดแล้วเปิดโอเคครับมันเปิด
เพิ่งเพิ่งเพิ่งอย่าเดี๋ยวจะเอา
อย่ามาใกล้ๆ ใกล้แบตใกล้หมดเมื่อกี้ใครสับ reload นะ
อ๋อมันยังสูง
คิดว่ากูเนียนแล้วเมื่อกี้
เนียนมากอ่ะ
ไม่มา ไม่มีประตูเมื่อกี้
เลย <laughs> กล้าออกเปล่า
กล้าเล่นเปล่า
เล่นเปล่าเล่นหรือเปล่า
โอ้ยไอห่านเอ้ย
ออกไปยัง
ได้ยินเสียงอะไรไหม
อะไรเฮ้ยแบทแบท
แบทแบทอ่า
อ๋อ
เป็นกีฬาที่ตอนนี้คนไทยตกอันดับไปเยอะเลยน้องเมย์เนี่ย ตกไปเยอะ แบท
คน
อ่านั่นไงนั่นเออทาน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 
เฮ้ย อ๋อ
ไปนึงกูกลัวกูกลัวแม่งแวะมาว่ะ
โดดไป ปิดประตู
เฮ้ยจัก กดผิด
รอบสอง
มึงว่างแบตมึงเหลือเยอะใช่ไหม reload แล้ว reload อีก
เออ
เฮ้ยกด Q กับ R ป่ะไอ้ Q กับ E ป่ะ
E Q E
เออ คิว อี ลูก คิว อี
ข้างเลย เดินไปเลย
แม่งหักมุมไม่เห็นด้วยนะ
เดินไปเลย
โดดไปเลย
ไปทางไหนวะ
ไปทางสักทาง
ทางนี้ไม่ใช่
ทางไหนเนี่ย
ทางนู้น
รู้เหรอ
โดดไปเลย
โดด
เปิดประตู ปิดประตูเปิดหาครับ
โดดไปหลบ
กระพักแม่งอยู่ข้างในกับเรา
หาหาตู้หลบก่อนไหม
จาก
เมื่อกี้มาช่วยกูแล้วอยู่ดีก็
พอเข้าห้อง
แล้วอยู่ดีก็
ก็ก็ทำร้ายกูเลย
ก็ทำร้ายกูเลย
กดผิดไปกดอารีโหลดนะ
ทำร้ายกูด้วยการปิดไฟ แม่งทำร้ายจิตใจมาก
คือประเด็นคือไอ้เหี้ยนะไอคิวจะร้อยกว่า กูไม่ได้ไอคิวสูงหรอกที่แอบมีอยู่ที่เดียว
เฮ้ย รู้สึกเมื่อกี้มีเสียง
เดี๋ยวเราจะเครียดกันไปมากเกินไปหรือเปล่า พี่เติ้ลครับ
เด็กมาเล่นไหม
พี่เติ้ลครับ
อืม
เพื่อไม่ให้การรายการเรามันเครียดเกินไปเนี่ยผมมีคำถามจะถามพี่
ถามว่า
ผมขอถามพี่ว่า พี่คิดว่า
อืมแป๊บนึงได้ยินเสียงคนพังประตู
อืม หลังจากกระทะแล้วเนี่ยมันต้องเป็นอะไรครับ
ค่ะ
ไม่ใช่อะ
ค่ะ
ต้องเป็นอะไรพูดได้เต็มเลย
ค่ะทะ
อืมถูกต้องครับ
โอ้โหโอ้โหแหมพอพูดถูกต้องปุ๊บมึงมาเลย
ถูกต้องทุกมาเลย
นี่คือรางวัลนะครับ
ไม่อยากพูดถ้าผมจะบูผมก็บูได้
คนเขาก็งง